อร่อยบ่แซ่บบ่เฒ่า
แซ่บจนสิเบิดจานละ
นี่ครับ นี่พี่น้อง อาหารวันนี้
ลูกชายไงบ่อยากออก
นี่ มีเอียงเขาเอิ้นบ้านเขาเอิ้นหยังก่อนอันนี้น้ำปัง สวีดับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักสุภูสุคนครับทางเมืองไทยและ
ไม่ใช่ เอารถให้กับเบิ้ล
ทั่วทุกมุมโลกคือเก่าพี่น้อง โอ้ตื่นเช้าแล้วพี่น้องเอ้ยพากันไปกินอาหารเช้าได้นี่
เดี๋ยว อะ
ไป
โทรศัพท์ไฟไม่เอาให้แล้วใช่ไหม
สวัสดีครับ
อะไฟ
ตื่นเช้าแล้วพี่น้องเอ้ย
โทรศัพท์ไฟไม่ให้ลูกแล้วใช่ไหม
พากันไปกิน
ก็บัตรก็อยู่ตรงนี้
อาหารเช้าครอบครัวครับพี่น้อง
บัตรแม่อยู่กับบัตรแม่ให้พี่แฟงอะพี่แฟงบางทีอยากมาเข้าห้องน้ำอยากอะไร
นอนกันเมื่อคืนนี่รับดีไปยังพี่น้องเอ้ย
ตรงนั้นมันก็มีห้องน้ำเหมือนกัน
เมื่อยหลายเมื่อคืนนี่ มาฮอด Kiruna ว่าติ กินอาหารนะครับผมพี่น้อง ออกจากที่พัก ไปกินอาหารกัน
ระวังลื่นนะลูก
นี่พี่น้องมันจะดักคุณนะไปเล่นสกีโชว์ดิป๊าบ
อย่าใส่เล่นเพราะมันตีหัวแตกลูก
<laughs> นี่ครับเป็นบังกะโลนี่ได้พี่น้องนี่ บังกะโลเซานอนพี่น้องเอ้ยสี่คนแม่ลูก นี่นะครับผม
แล้วกับไฟฟ้าบุกคือสอนเห็น
ฮะ
รถกระสุนจะไหลกันไหนนะ
มันบ่ทันมีได้ปีนี้ เป็นของปีนี้ เดี๋ยวก็สิเข้าโรงแรมพี่น้อง
หาแม่ลื่นเด้อ
โอ้จูงแม่เพิ่นว่า ลูกไส้ใจเป็นบ่าวลูกไส้ใหญ่ใหญ่กว่าแม่ก็พอล่ะ ลูกไส้น้อยเดี๋ยวก็ตามมาติดๆเนาะไป มาถึงแล้วครับพี่น้อง ที่ กินอาหารเช้าพี่น้องเอ้ยมีบ่นอข้าวเหนียวตำหุง ข้าวเหนียวหมูปิ้งมีบ่นอนี่ ไปเราทางเข้าไปไปแฟง เข้าไปเลยลูก จะมีข้าวเหนียวหมูปิ้งไหมไปว่า ไม่มี <laughs> เข้าไป นี่ครับโรงแรมพี่น้อง ทางเข้าโรงแรมเพิ่นพี่น้อง นี่ครับ โรงแรม กินอาหารเช้าพี่น้อง
Out from that roundabout. So, but of course you can just go and just for the
นี่ครับพี่น้อง อาหารเช้าโรงแรมครับผม สิมีคนมาหลายพี่น้อง นี่ครับ ถึงแล้ว นี่ครับพี่น้อง อาหารฝรั่งมีอะไรมั่งน้อย นี่เบิ่งพี่น้อง มีอย่างไงครับให้เบิ่ง อาหารเช้าวันนี้ ปลาแซลมอน ครับแฮมครับผม ได้ลวก หมูแฮม นี่เป็นยังน้อยพี่น้องเฮ้ย สลัด แล้วก็ หม้อเปล่า <laughs> หม้อเปล่าใช่ไหมแฟง โอ้ไส้กรอกกัน นี่ครับ ไฟกินอะไรลูก
อะไรอีก เอาไข่ไหม
นี่พี่น้อง
โอ้ย ฮอทดอกไหม
อาหารเช้าวันนี้ ฮอทดอก
นี่เนาะ
โไฟเอาไม่ถึงเนาะมันสูงเนาะลูกเนาะ
พี่แจงไปเอาฮอทดอก
นี่ฮอทดอกอยู่ บอกเขามาเพิ่มกันเลยตัวน่ะมันเบิดเลย
เอาไหมนี่
นี่ครับพี่น้อง
เขากำลังเรียกมาอยู่ เอาอะไรอีก เอาแก้วเล็กนั่นไหม
แกงเรียบร้อยแล้ว อันนี้ยังนอนนี่แกเล็กเอาให้ลูกด้วยนี่ติ๊กยังนี่
เอา จับเอา
เอาเผื่อแม่ด้วยลูกเผื่อแม่ด้วยอันหนึ่ง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่มาจับใหม่เดี๋ยวแม่มาเอาน้ำให้ทีหลัง ไปเอาน้ำอะไร
คนก็ไล่ได้พี่น้องโรงแรม
ไปเอาน้ำอะไร
นี่ครับอันนี้เป็นสลัดพี่น้องมีแตง นี่นะครับผม บักโม่ของพี่น้องเอ้ยนี่พี่ละ อาหารโรงแรมครับ ขนมปอกขนมปังกันพี่น้อง นี่ครับผม ห้องครัวด้วยครับเชฟ ครับพี่น้อง นะครับเอาบรรยากาศ มาให้พี่น้องเบิ่งครับผม
น้ำให้ลูก
นี่ เตรียมตัวทานอาหารเช้าแล้วเนาะพี่น้อง มาได้ครับพี่น้องมากินข้าวนำกันพี่น้องเลย
อันนี้เขารับแขก
นี่ครับผม
รับลูกค้าพวก
นี่อาหารครับผม
ส่วนมากจะเป็นลูกค้าต่างประเทศเขาก็เลยเอาช้อนมาด้วย
อาหารเช้าครับพี่น้อง นี่ อร่อยไหมครับไป ไปครับ
หันหน้ามาหาพ่อหน่อยหันหน้าหาแฟนคลับ
แป้งอร่อยไหมลูก อร่อยบ่แซ่บบ่เถ่า
แซ่บจนสิเบิดจานละ
นี่พี่น้อง อาหารวันนี้
บ่อยากออก
นี่ มีเอียงเขาเอิ้นบ้านเขาเอิ้นหยังก่อนอันนี้ขนมปัง
ครัวซองบ้านเขาก็
ครัวซองบ่
เอียงบ้านเขาเอิ้นอิหยังบ่ นี่เป็นครัวซอง
อันนี้มีฮอดปลาแซลมอน
แต่ว่าบ้านเขาเอิ้นหยังวะ
ปลาแซลมอน ไฟก็กินฮอทดอก แม่กินอิ่มแล้วพี่น้อง ครับ มาได้พี่น้องพร้อมกันครับผม หลังจาก ทานอาหารเช้าเสร็จก็ นี่ละพี่น้องนั่งเล่นกันพี่น้องโอ้เบิ่งโต๊ะเพิ่นที่งามบ่พี่น้อง โต๊ะเพิ่นมีใหม่พร้อม นี่ไฟก็แซ่บไหมไฟ อาหารอร่อยไหมครับ แฟงอร่อยไหม โอ้แม่กอดกันเนาะ เจ้าก็กอดกัน ไฟนั่งตรงนั้นทีเท่จังตรงนั้นนะครับ
ดีไม่เหมือนได้สิ
โอ้เท่มาก
โอ้โหเท่จัง
โอ้ไฟเหมือนนี่เนาะ
ไม่หล่อจังไม่หล่อนะ
แม่นั่งดิถ่ายกับไฟคนละอันหน่อยไฟ นั่งดิแม่ต้องนั่งตรงนั้นน่ะเออ
คือไม่ออกกันแล้ว นั่นทางไปยิมกับ
หันหน้ามาดิหันหน้ามาดิ
ดูรา
หนึ่งสอง โอ้ นี่ครับโรงแรมพี่น้องเอ้ยนี่ กินอาหารเช้าเสร็จก็
ได้นั่น
ย่างเล่นจักน้อยหนึ่งพี่น้อง นี่ครับผม หนังยังนอนนี่มึงส่ง โอ้หนังแถบบ่ครับนี่ โอ้ นี่แหละครับโรงแรม ป่ะย่างไปทางไหนป่ะป่ะไฟ เปิดประตูให้พ่อดิ ป่ะไฟเปิดประตูให้พ่อหน่อยป่ะเดินออกไปข้างหน้าโรงแรมดิ
เปิดประตูให้ คุณชาย คุณชายทีไหม
ไป หน้าโรงแรมด้วยพี่น้อง โรงแรมชื่ออะไรนะไฟ อะไรนะ ครัมปริปะ นี่พี่น้องโรงแรมพี่น้อง อู้สิพี่น้อง เยอะเลยเนาะนี่สนามเด็กเล่น
เดินไปจุดชมวิวที่แม่บอก
ไม่มีชื่อโรงแรมนะตรงนี้เนาะ
มีสิ
ใส่อยู่ใส่
ชื่อโรงแรมอยู่ข้างหน้า นู่นป้ายข้างหน้าที่เราขับเข้ามา
บ่
นั่นไง ไม่ใช่ไม่มี
เดี๋ยว
เห็นแม่ Google Map เดินไปแล้วเราค่อยไปโรงแรมน้ำแข็งทีหลัง
เดินไปตรงไหน
เดี๋ยวนะ
นี่พี่น้อง หิมะลายเลยพี่น้องอยู่นี่
Jag frågade också om de som man kunde hyra.
นี่ครับ เออ นี่ครับพี่น้อง แคมพรีปลา นี่แหละครับพี่น้อง
พ่อไปเอาถุงมือไปเอาอะไรในบ้านพักก่อนป่ะ
นี่แหละครับพี่น้อง ไม่พี่น้องเพิ่งพี่น้องชมครับผม เพียงสับตะไคร้กดไลค์กดแชร์ก็เป็นกำลังใจกับเบาบนพิธีเรียบร้อยแล้วพี่น้องครับผม จะได้กับฝากพี่น้อง ติดตามด้วยพี่น้องด้วยครับผมเป็นกำลังใจให้กับบ่าวอุบลคนไกลบ้านสวีเดนหน่อยนะครับพี่น้องครับผม จะได้พอกันมาคลิปหน้าคลิปหน้าเด้อพี่น้องจะได้ขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยครับผมพบแต่ความสุขคือเก่าพี่น้อง สวัสดีครับสวัสดีครับจากใจบ่าวอุบลคนไกลบ้านสวีเดนครับผม สวัสดีครับ เบิ่งแล้วม่วนฝากกดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อครับพี่น้อง